สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Copy ไอ ที บ้านๆครับ
ป๊อปปี้ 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 ไอทีบ้านบ้าน
นี่เราจะมาแนะนำวิธีการแต่งเพลงด้วย เอ ไอ นะครับ suno.ai เข้ามาเลยครับ นี่ฮะ suno นะครับ เราก็กด suno อีกรอบหนึ่ง แล้วก็กดสร้างครับ กดสร้างตรงนี้นะฮะ ใครที่ไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้กดลงชื่อเข้าใช้นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เข้าไปครับ ปั๊บ ปั๊บ อ่ะ กดเข้าไปครับ นี่ไง ทีนี้นะฮะ
โอ้ยเจ็บหัวใจจังเลย เหมือนคนจะเป็นแม่เมื่อเห็นรักเธอ สนใจให้กับเขา อายฮักเจ้าเด้อ
อันนี้ก็ได้นะ หาผู้ชายก่อน
โอ้ยเจ็บหัวใจจังเลย
อ่า ตรงนี้ครับ เสียงดังไหมฮะ
ก็เจ็บหัวใจจังเลยมันคนจะเป็น
อืม
โอ้ยเจ็บหัวใจจังเลยมันคนจะเป็นแม่เมื่อเห็นรักเธอสนใจให้กับเขาอายฮักเจ้าเด้ออายฮักเจ้าหลายอายสิตายนอนเจ้าไปคบคนอื่นทำใจไม่ได้เห็นเธอไปกับใคร คำว่ารักเรามันไม่มีค่าใช่ไหม
หาเพลงนะฮะ
อายเจ็บหัวใจอยากตะโกนไม่เป็นไรแต่ความจริงคืออายฮักเธอเท่าชีวิต
เอาเป็นน้องแล้วกันนะ
โอ้ยเจ็บหัวใจแสงดาวหมดแรงคืนนี้มองจันทร์น้ำตาไหลแรง
เป็นเพลงผู้หญิงเนาะ
อายฮักเจ้าหลายอยากให้เจ้ารู้
ถ้าน้องเป็นผู้ชายนะ
อย่าหักหลังอายจนอายรู้สึกดังนี้
เข้าไปนะ เพราะเพลง ให้พี่
คิดถึงวันวาน
นี่ บางทีเพลงเนี่ยนะครับ เราก็กดกดตรงที่ว่าสร้างไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าเพราะว่ายังไง สามเพลงนี้เป็น เอ ไอ เนี่ย ก็พิมพ์ทั้งทั้งทั้งหมดเลยนะครับ แต่ละแต่เราก็อยากได้เป็นผู้ชายอ่าประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ก็ เราวีฟังก็ได้นะครับ
โอ้ยเจ็บหัวใจจังเลย
นี่ฟัง
โอ้ยเจ็บหัวใจจังเลยเหมือนคนจะเป็นแม่เมื่อเห็นรักเธอสนใจกับเขาแท้ๆอ้ายฮักเจ้าเด้ออ้ายฮักเจ้าหลายอ้ายสิตายนอนเจ้าไปคบคนอื่นเข้าใจหูบ่แหง
บางทีเพลง บางทีเพลงก็จะเป็น ในทำนองอีกทำนองหนึ่งนะครับมีเป็นหลายๆทำนอง บางที เอ ไอ ก็จะมา เอเขาเรียกว่า เอ ไอ ไม่ไม่ยังไงอะ เอ ไอ มันจะ ไม่ไปไม่ถูก
โอ้ยเจ็บหัวใจจังเลยเหมือนคนจะเป็นแม่
อ่าอันนี้
เมื่อเห็นรักเธอสนใจให้กับเขาไอ้ฮักเจ้าเด้อไอ้ฮัก
อันนี้ก็
เจ้าหลายไอ้สิตานอนเจ้า
โอเคนะเพราะว่าเป็นเพลงอ้ายเนี่ยอ้ายก็คือ
ไปคบคนอื่นเข้าใจหูบ่เจ้าแหง
ผู้ชายใช่ไหมแต่ผู้หญิงร้องเอาไม่ไม่โอเค
ทุกคำนั้นต้องเจ็บภาพรักที่เธอให้
เพราะไม่ได้นะครับเพราะต้องเอา
มันพัดหายไปฉันจะอยู่ได้อย่างไร โอ้ยทำไมเธอทำกันใจฉันมันมันช้ำชอกเหมือนโดนมีดบาดไม่อยากทนอีกต่อไป ฉันให้ใจ ไปหมดแต่เธอไม่เห็นค่ารักของเราเป็นเพียงฝันกลางวันที่ผ่านมา โอ้ยเจ็บที่สุดต้องทำใจต่อไป
ลองเวอร์ชันนี้ก็ดู
โอ้ยเจ็บหัวใจจังเลยเหมือนคนจะเป็นแม่เมื่อเห็นรักเธอสนใจ ให้กับเขา ไอ้ฮักเจ้าเด้อ ไอ้ฮักเจ้าหลายไอ้สิตานอนเจ้าไปคบคนอื่นเข้าใจหูบ่เจ้าแหง ทุกคำนั้นต้องเจ็บ หากรักที่เธอให้มันพัดหายไป ฉันจะอยู่ได้อย่างไร โอ้ยทำไมเธอทำกันใจฉันมันช้ำชอกมันโดนมีดบาดไม่อยากทนอีกต่อไป
โอเค ถือว่ายาวสุดเลยนะ นะครับ เพลงนี้ก็ <coughs> คือเอาจริงๆ เอ ไอ เนี่ยนะครับ เอ ไอ ร้องเนี่ย มันจะไม่เหมือนไม่เหมือนกับคนไม่เหมือนกับคนร้องนะครับ ไม่เหมือนกับคนร้องยังไงนะครับ เอ่อ เอ ไอ นะครับ เสียงก็จะอีกไปอย่างหนึ่งนะครับ คือข้อเสียคือเพลงนะครับ เพลงที่เราแต่งเนี่ยอ้ายเนี่ยนะครับ แต่แต่สิ่งที่ใช่คือผู้ชายนะครับเอ่อที่ที่เราจะอยากที่เราตั้งใจนะครับ สุดท้ายเป็นเพลงเอ่อผู้หญิงนะครับอ่ะลองดู เอ ไอ บางทีมันก็ไม่เหมือนกับคนร้องเนาะนะครับอ่ะทีนี้ผมก็ชอบแบบไหนนะครับ ผมก็ชอบสองอันก็ติ๊กติ๊กนะครับ ติ๊กดาวน์โหลดได้เลย ตรงนี้ก็ดาวน์โหลด แต่อันนี้อันอันใกล้ใกล้ใกล้สุดท้ายนี่ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะโอเค กดไป กดคำว่าดาวน์โหลดนะครับ นี่ ตรงลูกศรนะครับ อันนี้คือวิดีโอ และก็อันนี้คือ เอ็ม พี สาม นะครับ กดคำว่า เอ็ม พี สาม ทีนี้เขาก็จะให้เราไปที่ดาวน์โหลดนะครับ รอสักก่อน ทีนี้เขาก็ดาวน์โหลดให้เรา เออ โอเค ทีนี้เราก็เอาไฟล์มาจากไหน เอาไว้ตรงไหน เอาไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมก็จะไว้ตรงนี้แหละ แล้วก็ไฟล์ไฟล์ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็มาไว้เหมือนกันทั้งสองปึ๊บ นะ ถ้าโหลด อ่าเราโหลดนะฮะ ดาวน์โหลดนี่เสร็จแล้วก็นี่นะฮะ ทีนี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ไปดาวน์โหลดต่อนี่นะฮะกดเข้าวิดีโอตรงนี้นะเสียงจะเป็นยังไงนะครับไปฟังดู เดี๋ยวเขาจะพูดไม่พูดสักคำนะ เสียงมันจะได้ดังขึ้นนะครับ เพราะผมพูดไปด้วยมันจะเสียงไม่ไม่ออกมานะครับ เสียงไม่ค่อยเท่าไหร่
โอ้ยเจ็บหัวใจจังเลยเหมือนคนจะเป็นแม่เมื่อเห็นรักเธอสนใจให้กับเขาไอ้ฮักเจ้าเด้อไอ้ฮักเจ้าหลายอ้ายสิตานอนเจ้าไปคบคนอื่นเข้าใจหูบ่เจ้าแหง
สักครู่นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ เลือกกันไปนะครับ ว่าเป็นยังไงเสียงยังไงอะไรดีกว่านะครับ อ่า อันนี้ก็ อันนี้ก็เหมือนกันนะ
คนอื่นเขา ภาพรักที่เธอให้ ในเมื่อเธอ
อ่าโอเค มัน มีสองเวอร์ชันแต่ว่า เอ ไอ นะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ ไม่เหมือนกับคนร้องนะครับ แต่ดีไม่ก็ดีเลยนะ นะครับ <coughs> การร้องเพลง การทำเพลงไม่เหมือน ไม่เหมือนคนร้องครับ แต่เข้าใจนะว่าเสียง เอ ไอ กับเสียงคนเป็นยังไงนะครับ เสียงคนก็อย่างนั้น เสียงคนก็อย่างนั้นนะ แต่ว่า เอ ไอ นี่รู้สึกว่า มัน ยังไงไม่รู้นะ นะครับ มันยังไงไม่รู้ แล้วก็ลองลองลองเล่นเล่นดู ลองคำๆลองเล่นลองคำดู นะครับ แต่จะให้เหมือนคนร้องก็คงไม่ได้นะ นะครับ งงเหมือนกันนี่แหละ งงปันไก่ตาแตก โอเคนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามภาษาอังกฤษ subscribe นะครับ อย่าลืม กดแชร์นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ขอบคุณทุกท่านครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ